สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ณหน้างานบ้านท่าทองเหล็กนะครับ ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีก็วันนี้เราก็มาตรวจงานโครงสร้างนะขึ้นโครงสร้างเสาเสร็จแล้ว พันเสาเทพื้น ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พันเสาบ่มเสาไว้บ่มคอนกรีตไว้ยี่สิบแปดวันนะ ยี่สิบแปดวันโดยประมาณแล้วก็เตรียมขึ้นโครงหลังคาเตรียมขึ้นงานก่อ วันนี้ก็ชุดของงานโครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเสาคานพื้น นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับกับงานออกแบบรับสร้างบ้านตกแต่งภายในครบวงจร by A สองสองหก ครับโทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ขอบคุณครับ